บางคนดื่มกาแฟแล้วรู้สึกใจสั่น ท้องอืด หรือมีอาการท้องเสียเบาๆ อาการเหล่านี้ลุงแม็กก็เป็นครับ หรือเพราะอายุเริ่มเยอะและอ้วนขึ้นหรือเปล่านะ และหลายๆ คนมีอาการแบบนี้ เพราะอะไร หากเพื่อนๆ มีความเห็นแนะนำทางคอมเมนต์ได้ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับป้าแนนซี่
สวัสดีครับ ผมลุงแม็คครับ
พบกับเราสองคนในรายการทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องทางช่อง YouTube ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่ใกล้ตัว ใกล้ใจ ใครหลายคนเหลือเกินค่ะลุงแม็ค นั่นก็คือเรื่องกาแฟนี่แหละค่ะ
ใช่เลยป้าแนนซี่ บางคนถึงกับบอกว่า ถ้าวันนี้ยังไม่ได้จิบกาแฟนะ สมองฉันยังไม่เริ่มทำงานเลย <laughs> แหมมันช่างเป็นเครื่องดื่มคู่ใจที่ขาดไม่ได้จริง ๆ นะครับ แล้วผู้ฟังทุกท่านคนไหนเป็นแบบนี้บ้างล่ะ ตื่นมาปุ๊บ ชงกาแฟปั๊บ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอการดื่มกาแฟแบบนี้เนี่ย มันดีกับสุขภาพเราจริง ๆ หรือเปล่า
นั่นแหละค่ะคำถามยอดฮิต จะดื่มกาแฟก่อนอาหาร ดีหรือหลังอาหารดีนะ คำถามที่เรียกได้ว่าเป็นคำถามโลกแตกเลยก็ว่าได้ เพราะบางคนดื่มแล้ว ตาใสปิ๊ง สดชื่นไปทั้งวัน แต่บางคนดื่มแล้ว โอ้ย ท้องไส้ปั่นป่วน ต้องวิ่งเข้าห้องน้ำกันจ้าละหวั่นเลยก็มี
ซึ่งความจริงแล้วนะครับป้าแนนซี่ การดื่มกาแฟจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนเลยครับ แต่ถ้าจะให้ดีต่อสุขภาพที่สุดเนี่ย มันก็มีเคล็ดลับอยู่ครับ อยากรู้ไหมครับว่าทำไมการดื่มกาแฟตอนท้องว่าง โดยเฉพาะในตอนเช้าทันทีหลังตื่นนอน ถึงไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก ลองมาฟังกันดูครับ
ข้อแรกเลยนะคะ คุณผู้ฟังทุกท่าน กาแฟเนี่ยมีฤทธิ์กระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารของเราค่ะ ลองคิดดูสิคะว่า ในเมื่อกระเพาะเราว่างเปล่า ไร้อาหารรองรับ พอมีกาแฟลงไปกระตุ้น กรดก็ยิ่งหลั่งออกมามากเป็นพิเศษ มันก็เลยเป็นสาเหตุให้หลายคนมีอาการแสบกระเพาะ หรือเป็นกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้น ยิ่งใครที่มีปัญหากระเพาะอยู่แล้ว ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ
แถมบางคนนะครับ ดื่มกาแฟตอนท้องว่าง แล้วก็รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำทันที นั่นเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็เพราะบางทีกาแฟที่เราดื่มอาจจะมีส่วนผสมของนมหรือครีมเทียม ซึ่งในผู้ใหญ่แบบพวกเราหลายคนเนี่ย เอนไซม์ที่ย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมมันจะลดลง หรือบางคนก็ไม่มีเลยครับ พอแลคโตสไม่ถูกย่อย มันก็วิ่งตรงดิ่งไปที่ลำไส้ใหญ่ โดนเจ้าจุลินทรีย์ตัวร้ายจับหมักซะงั้น เกิดกรดเกิดแก๊ส แถมยังดึงน้ำเข้ามาในลำไส้ใหญ่มากขึ้นไปอีก สรุปแล้วก็เลยท้องเสีย หรือบางคนก็ท้องผูกไปเลยก็มีนะครับ ตื่นมาปุ๊บ กาแฟปั๊บ ระวังท้องป่วนนะผู้ฟังทุกท่านจำไว้เลยนะครับวลีนี้
ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ฟัง การดื่มกาแฟตอนท้องว่าง ยังส่งผลต่ออารมณ์ของเราด้วยค่ะ เพราะกาแฟอาจจะไปลดการหลั่งฮอร์โมนเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยควบคุมอารมณ์ของเรา และยังไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนแห่งความเครียดทำให้บางคนเกิดความวิตกกังวล หรือรู้สึกกระวนกระวายได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
และที่น่าสนใจอีกอย่างคือ บางคนดื่มกาแฟตอนเช้าเพื่อให้รู้สึกอิ่มหลอกๆ หรือเพื่อหวังจะช่วยควบคุมน้ำหนักนะครับ คิดว่าเดี๋ยวค่อยไปกินข้าว หรือบางทีก็ไม่กินข้าวเช้าเลย พอถึงมื้อเที่ยงเท่านั้นแหละครับ หิวตาโต กินซะเรียบ หรือไปกินมื้อเย็นเยอะกว่าปกติ สุดท้ายแล้วแทนที่น้ำหนักจะลด กลายเป็นว่าได้แคลอรี่เกินจำเป็นสะสมในร่างกายไปอีก น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว นี่แหละครับ กาแฟดีมีประโยชน์ แต่ถ้ากินผิดวิธีอาจจะอ้วนได้นะผู้ฟังทุกท่าน
แถมกาแฟยังมีฤทธิ์ขับปัสสาวะทำให้ร่างกายเราสูญเสียน้ำได้ง่าย สังเกตไหมคะว่า บางคนดื่มกาแฟแล้วรู้สึกผิวแห้ง ปากแห้ง คอแห้ง อ่อนเพลีย ปวดหัว นั่นแหละค่ะ เป็นสัญญาณว่าร่างกายเราอาจจะกำลังขาดน้ำอยู่ และที่สำคัญกว่านั้น คาเฟอีนในกาแฟยังมีฤทธิ์ขับแคลเซียมออกจากร่างกาย ซึ่งนี่เองที่เพิ่มความเสี่ยงให้เกิดภาวะกระดูกพรุนได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุแบบพวกเราค่ะ
ฟังดูน่ากลัวไหมครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับผู้ฟังทุกท่าน กาแฟยังคงเป็นเครื่องดื่มมหัศจรรย์ที่เราดื่มได้ แล้วยังได้ประโยชน์ถ้าเรารู้จักวิธีที่ถูกต้อง มาดูเคล็ดลับการดื่มกาแฟให้เป็นยาไม่ใช่เป็นโทษกันดีกว่านะครับป้าแนนซี่
ประการแรกเลยนะคะคุณผู้ฟังทุกท่าน ปริมาณที่เหมาะสมสำคัญที่สุด แม้คาเฟอีนจะช่วยกระตุ้นระบบประสาทและหัวใจทำให้เราสดชื่น แต่ถ้ามากไปก็อาจจะทำให้ใจสั่น หัวใจเต้นเร็วได้ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าไม่ควรรับคาเฟอีนเกิน 400 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้ว กาแฟ 1 แก้วมีคาเฟอีนประมาณ 70-90 มิลลิกรัม แปลว่าเราไม่ควรดื่มเกิน 4-5 แก้วต่อวัน แต่จะให้ดีที่สุดเพื่อสุขภาพและความสดชื่นที่ยั่งยืนคือ วันละ 1-2 แก้วก็เพียงพอแล้วค่ะ
ข้อต่อมาคือการชงกาแฟครับผู้ฟังทุกท่าน หลายคนติดรสหวาน ติดความมันของนมของครีมเทียม ซึ่งไอ้เจ้าส่วนผสมพวกนี้แหละครับ ที่เป็นตัวเพิ่มพลังงานและไขมันในร่างกายเรา ถ้าเรากินเข้าไปแล้วไม่ได้ออกกำลังกายให้พลังงานที่ได้มาถูกใช้ไปหมด มันก็จะถูกสะสมกลายเป็นไตรกลีเซอไรด์หรือไขมันสะสมตามส่วนต่างๆทำให้ไขมันในร่างกายสูง น้ำตาลในเลือดก็สูง เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองตามมาได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ทางที่ดีคือ ลองลดการเติมน้ำตาล นม หรือครีมเทียมลง อาจจะเริ่มจากลดทีละนิดทีละนิด จนคุ้นเคยกับรสชาติของกาแฟดำที่ไม่ผสมอะไรเลย ซึ่งดีต่อสุขภาพที่สุดครับ
และนี่คือเทคนิคสำคัญที่หลายคนพลาดไปค่ะ อย่าดื่มรวดเดียวหมดแก้วนะคะ การที่เราดื่มกาแฟรวดเดียวหมดแก้ว จะทำให้ร่างกายเราดื้อต่อคาเฟอีนได้ง่าย เพราะคาเฟอีนจะออกฤทธิ์อย่างรวดเร็วทำให้เราตื่นตัวแป๊บเดียว แล้วอีกสักพักก็จะรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนอีก ต้องไปหากาแฟมาดื่มเพิ่มอีก สุดท้ายก็เลยดื่มเกินปริมาณที่เหมาะสมไปโดยไม่รู้ตัว ทางที่ดีคือ ค่อยๆ จิบไปเรื่อยๆ ตลอดช่วงเวลาที่ต้องการความสดชื่นนะคะ จิบไปเรื่อยๆ ดีกว่าเทพรวดเดียว วลีนี้จำให้ขึ้นใจเลยนะคะ คุณผู้ฟังทุกท่าน
นอกจากนี้อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าตามเยอะๆด้วยนะครับ อย่างที่ป้าแนนซี่ได้บอกไปแล้วว่า กาแฟทำให้ร่างกายเราเสียน้ำได้ง่าย การดื่มน้ำเปล่าตามจะช่วยชดเชยการขาดน้ำได้เป็นอย่างดี และอย่าลืมเติมแคลเซียมให้ร่างกาย ด้วยการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียม เช่น ผักใบเขียว งา หรือถั่ว เพื่อช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนนะครับ
สุดท้ายนี้อยากจะย้ำเตือนผู้ฟังทุกท่าน ให้เช็คโรคประจำตัวก่อนดื่มกาแฟนะคะ เพราะสำหรับบางคน กาแฟอาจส่งผลเสียต่อโรคที่เป็นอยู่ได้ค่ะ เช่น ผู้ที่มีปัญหาโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือโรคหัวใจอื่น ๆ คาเฟอีนจะไปกระตุ้นหัวใจให้เต้นเร็วขึ้น อาจจะทำให้หัวใจวาย หรือช็อกได้เลยนะคะ หรือผู้ที่มีปัญหาโรคไต โดยเฉพาะในระยะรุนแรง ควรจำกัดการดื่มกาแฟ ไม่ควรเกิน 1 แก้วต่อวัน และแน่นอนค่ะ ผู้ที่มีปัญหากระดูกพรุนอยู่แล้ว การดื่มกาแฟก็อาจส่งผลต่อการดูดซึมแคลเซียมทำให้กระดูกบาง หรือพรุนแย่ลงได้ค่ะ
กาแฟดีมีประโยชน์ แต่ต้องรู้ limit และสุขภาพตัวเองนะผู้ฟังทุกท่านจำไว้ให้ดีนะครับ
จำไว้ให้ดีนะคะ
เป็นไงครับป้าแนนซี่ วันนี้จัดเต็มเรื่องกาแฟกันไปเลย
ใช่เลยค่ะลุงแม็ค เราอยากให้ผู้ฟังทุกท่านทุกคนดื่มกาแฟได้อย่างมีความสุข และดีต่อสุขภาพที่สุดนะคะจำไว้ว่าไม่มีอะไรผิดหรือถูก100%แต่การรู้จักปรับให้เข้ากับร่างกายและวิถีชีวิตของเราเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ
ถูกต้องครับ หวังว่าวันนี้ผู้ฟังทุกท่านคงได้ความรู้และเคล็ดลับดีๆ กลับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้มีแรงมาเล่าเรื่องราวดีๆ ในรายการทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องให้ฟังกันอีกในตอนต่อไปนะครับ
และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจมาฝากกันค่ะ
สำหรับวันนี้ ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง ลุงแม็ค และป้าแนนซี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ